พณท่านนางซาโลเม ซูลาบิชวิลี ประธานาธิบดีแห่งจอร์เจีย กรุงทิบลิซี ในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของจอร์เจีย ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวจอร์เจีย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ บ้านบ่อหวี ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี พลเรือเอกประวิตร รุจิเทศ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ไปติดตามการดำเนินงานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานโครงการเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ดำเนินการในพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่าง สามสิบ แห่งใน สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศสำหรับโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า บ้านบ่อหวี มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ คน ใช้พื้นที่จำนวน สามสิบ ไร่ในการดำเนินโครงการ โดยแบ่งพื้นที่ขุดบ่อน้ำจำนวน สาม บ่อ ขุดคลองไส้ไก่ ปั้นโคก ทำแปลงนาและแปลงพืช รวม แปดจุดห้า ไร่ ขณะนี้การดำเนินโครงการในระยะแรกได้ปรับสภาพพื้นที่แล้วเสร็จสมบูรณ์ โดยได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการสนับสนุนเครื่องจักรปรับโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงปรับปรุงแหล่งน้ำผันน้ำเข้าบ่อในฟาร์ม เพื่อให้มีน้ำใช้เพียงพอในช่วงฤดูแล้ง เริ่มปลูกพืชคลุมดินเช่นหญ้าแฝก รวมถึงไม้ผล และในสัปดาห์หน้าจะเริ่มปลูกข้าวพืชผักและไม้ยืนต้น รวมถึงส่งเสริมด้านการเลี้ยงสัตว์เช่นไก่เนื้อไก่ไข่ แพะและหมูหลุม ซึ่งนอกจากการจ้างงานเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว ในช่วงที่โรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ ยังเปิดโอกาสให้เยาวชนลูกหลานของสมาชิกในฟาร์ม ได้เข้ามาเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อไปด้วย พลเอกศิวะ พระมรทัตผู้บัญชาการกองกำลังจิตอาสาพระราชทานพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้ประสบภัยจังหวัดนราธิวาสซึ่งตั้งอยู่ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสจัดตั้งขึ้นตามโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่อาศัยอยู่ในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอยู่ในพื้นที่เขตนิคมสหกรณ์บาเจาะหมู่ที่สามตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสมีขนาดพื้นที่ ห้า ไร่ ยี่สิบแปดจุดสาม ตารางวา สามารถรองรับผู้อพยพจากตำบลโคกเคียนและเทศบาลเมืองนราธิวาสได้ สามร้อย คนจาก สิบสาม หมู่บ้าน และอีก ยี่สิบห้า ชุมชน โดยมีรูปแบบการก่อสร้างประกอบด้วย อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง ห้องน้ำชายหญิงจำนวนอย่างละหนึ่งหลัง และอาคารพักขยะจำนวนหนึ่งหลัง ขณะนี้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วร้อยละหกสิบเอ็ด และหลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ จะมีการส่งมอบให้องค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน ดูแลบำรุงรักษาต่อไป อย่างไรก็ดีอาคารดังกล่าวยังช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรจำนวนหลายครัวเรือนที่อาศัยอยู่ตลอดแนวชายฝั่งทะเลตำบลโคกเคียน ซึ่งได้รับผลกระทบจากคลื่นซัดจนไม่มีที่อยู่อาศัย ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพันชาลี อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประจำจังหวัดพิษณุโลก เชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบแก่นายบุญเหลือบารมี ในอำเภอวังทอง เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัย ในพื้นที่ แปด ตำบล สี่สิบ หมู่บ้าน จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสาม ชุด ทั้งนี้เมื่อวันที่ สี่ วันที่ เจ็ด และวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุวาตภัย ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอวังทองได้รับความเดือดร้อน สองร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน ซึ่งประชาชนผู้ประสบวาตภัยที่ได้รับสิ่งของพระราชทาน ต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประชาชน พร้อมจะประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดี ดำเนินชีวิตตามรอยพระยุคลบาทด้วยวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ผนึกพลังร่วมกันทำรงรักษาพัฒนาประเทศไทยให้เจริญมั่นคง โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนผู้ยากไร้จำนวนสองราย พร้อมมอบถุงยังชีพเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ณ วัดหูช้าง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เป็นแห่งที่สามเป็นการปรุงอาหารสุกใหม่ตามหลักโภชนาการ แจกจ่ายแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีจำนวน สามพัน ชุด ในเมนูข้าวสวย ไก่ผัดขิงใส่เห็ดหูหนู ทอดมัน ไข่เค็ม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า โดยจะเปิดไปจนถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนั้นคำนึงถึงการเป็นต้นแบบที่ดีด้านการจัดการครัวที่เน้นความสะอาด มีการจัดการสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐาน มีเมนูอาหารสดสะอาด บุคลากรที่เตรียมเครื่องปรุง เครื่องแต่งกายตามมาตรฐาน คือสวมหมวกคลุมผม ใส่ผ้ากันเปื้อน สวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือ รวมถึงการแจกจ่ายได้ดำเนินการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น นอกจากนี้ที่สถานีกาชาดที่ หก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว สภากาชาดไทยได้จัดตั้งครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เพื่อปรุงอาหารสุกใหม่แจกจ่ายแก่ประชาชนในจังหวัดสระแก้ว และบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น แก่ประชาชนทั้งคนไทยและแรงงานข้ามชาติ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า โดยไม่เลือกเชื้อชาติ วรรณะศาสนาตลอดจนได้นำอาหารพระราชทานไปแจกจ่ายแก่ประชาชนอำเภออรัญญประเทศ และอำเภอวัฒนานครจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชุด ในเมนูข้าวสวย กะเพราหมู ผัดหัวไชโป๊ ไข่ต้ม ไส้กรอก ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนั้นคำนึงถึงอาหารสดสะอาด ถูกหลักโภชนาการ ส่วนบุคลากรที่เตรียมเครื่องปรุงอาหารแต่งกายตามมาตรฐาน รวมถึงการแจกจ่ายอาหารแก่ประชาชน ได้ดำเนินการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และโอกาสนี้ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในตำบลท่าเกวียน อำเภอวัฒนานคร ซึ่งป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ และผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดดามเหล็ก เนื่องจากประสบอุบัติเหตุขาขวาหัก สร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้